กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ข้าพเจ้า จะพามารู้จักประวัติความเป็นมาของครูทานตะวันหรือโยมทองนะคะ เอ่อ ท่านแม่ชีได้เมตตา ไขรหัสเนาะ เอ่อ สภาวะจิตของโยมทองนะคะ ซับซ้อนชีวิตจะมีอยู่สองมุม มุมแรกก็คือจะมีเงา กรรมที่คอยต้องเคลียร์ แล้วก็มุมที่สองเป็นคนที่มีบุญมาก เข้าใจธรรมะที่สูงมาก ธรรมะที่ละเอียดนะคะ ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดามาก่อน คอยดูแลลูกแก้วหรือของที่มีพลัง ของที่เหล่าพวกเทวดาได้ใช้ แต่ก็จะมีพวกนางฟ้าสวยๆ ที่จะเข้ามาทำให้หวั่นไหว ท่านเลยคิดว่าถ้าเราเฝ้า ของมีค่าเหล่านี้แล้วพลาดทำหายขึ้นมาหรือทำเสียหายขึ้นมานั้น จะเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆ เลยอธิษฐานจิตมาเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อที่จะสร้างบุญสร้างบารมี ของท่านนั้นให้เต็ม แต่การที่จะลงมาเกิดนั้นก็ต้องชดใช้วิบากกรรม ก็ต้อง ย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่จะมาเป็นเทวดา ท่านก็มีวิบากกรรม ติดมาก็คือเคยเป็นทหาร ได้ดูแลพวกเสบียงอาหาร แล้วก็ได้โกงเสบียงอาหาร ในการ เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและครอบครัว และในอดีตชาตินั้นได้สำนึกผิด แล้วก็ได้ไปเดินไปเรื่อยๆจนเจอพระอริยเจ้า และได้บำเพ็ญปฏิบัติฝึกฝนตน ได้ทำระดับสูง จนได้เป็นพระสกิทาคามี แล้วท่านนั้นได้หันกลับไปดูหนี้กรรมที่ยังมีอยู่ ที่เคยทำมานั้น ท่านก็ ต้องกลับไปเคลียร์หนี้กรรมที่สร้าง แล้วก็ มีการตายเกิดขึ้น ท่านก็ได้ตายใน ในในการเป็นนักบวช และได้เกิดเป็นเทวดา ไปเฝ้าของวิเศษ โดย โดยไม่ให้ใครมาทำลาย แต่แต่ท่านนั้นก็ได้พิจารณาว่าตัวท่านนั้นน่ะกลัวที่จะพ่ายแพ้ต่อ นางฟ้า เออเลยตัดสินใจเกิดมาบนโลก เกิดมาเป็นโยมทองในปัจจุบันนี้ ชีวิตบนโลกมนุษย์ก็เลยลำบากนิดนึง ต้องดิ้นรน ต้องต่อสู้ชีวิต แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็ ดีมากในทางธรรม ละเอียด ในเรื่องของทางธรรม แต่ในทางหนึ่งก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลมากมาย นี่คือสิ่งที่จะต้องชดใช้กรรม แต่ท่านนั้นก็ทำ ไปโดยที่จิตไม่ต่อต้าน ยอมรับ กรรม ความเป็นไปของชีวิต และไปสะสมบารมีของตนไปเรื่อยๆ และแม่ชีได้บอกว่า อายุ สี่สิบเจ็ด หนี้กรรมก็จะหมด ชีวิตก็จะดีขึ้น และจะได้เป็นถึงพระสกิทาคามี และถ้าใช้หนี้กรรมหมดแล้ว บุญที่ทำมานั้นก็จะมารวมกัน รวมกันก็จะได้เป็นพระอนาคามี พระอนาคามีนั้น จะไม่เกิดแล้ว จะ จะได้ไปอยู่ในชั้นพรหม และได้สร้างบารมีอยู่บนชั้นพรหมเพื่อต่อยอดเป็นพระอรหันต์ได้ พอเป็นพระอรหันต์ได้ก็คือไม่ต้องเกิดแล้ว สาธุ